ก็ได้ เพื่อน้องไม่ นักร้องมันนอกคนนี้ เราได้
อืม เอ่อฟังให้ดีเด้อกติกาก็ห้ามกัดหู ห้ามต่อยนม ห้ามเตะต่ำ
โอ้ยยางกูมันคือบ่ค่อยดีแท้เนาะมันคือแห้งอยู่เรื่อยแท้ แฟบอยู่เรื่อย แล้วก็สูบบ่ค่อยอยากตึงอยากเต็มหรอกเด้ โอ้ย แค่สูบรถนี่ก็เมื่อยพอแห้งแล้วนี่
เอาอีพ่อ
อืม
เจ้าสิไปหรือสิให้คอยไปเนี่ยไปฮับน้องใหม่น่ะ
ห่วยก็มึงแล้วไป เอาเมียงไปน้ำไปซื้อของมาน้ำ ของในตลาดน่ะไปซื้อข้าวซื้อของมากูจะไปเบิ้งกล้วยเอากล้วยออกไปนะไปกินยา
โอ้
ไปไป
ได้ครับเอาอีละไปอีละเราไปฮับน้องใหม่น้ำกันไป
ได้ มาแล้วจ้ะ
เอาไป
นี่
ฮับน้องกันเอาอีพ่อ
นี่ยังไง เออ
เจ้าย่าง
อ่ะโอ้
มอเตอร์ไซค์ข่อยสิเอาไปฮับน้องใหม่
กูก็ลืมไปห้าหัวเลือด
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ไปไปอีละไปไปเอาไป
น้องก็สิมาเนาะ ไปอ้ายตามรถ
เอ้า สิไปไสละสองผัวเมียนี่
อ้าว โอ้ยก็สิไปบขสน่ะแม่อ้าย
เอ้าผู้ใดมา
ก็น้องคอยนั่นล่ะเราเรียนจบจากเสริมสวยมาอยู่กรุงเทพก็เลยสิมาเปิดร้านเสริมสวยอยู่หมู่บ้านเฮาน่ะแหม
ฮะ
อืม
น้องไม่มาบ่
แม่น
โอ้ย นักร้องบ้านนอกคนนี้ ซ้อมฮ้องเพลงถาน้องไม่เป็นร้อยเพลงแล้ว ไม่จ้า
เศร้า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 บักจิ้ม มึงอย่าห้องมึงสิไปใส่ก็ไปไป
เดี๋ยวไปซื้อของให้ป้าตองก่อน
ไปละเข้าไปเฝ้าไปเฝ้ามา เอา ธรรมรง บักธรรมรง ตื่นไหม นี่คือมารับมันนั่งรับอยู่ห้องนี้
โอ้ย แก แกจะไปรู้อะไรฉันเนี่ยมาลองแต่ตีห้าแล้วนะตื่นมาอีกทีดู ป้าต้องก็มาลัดคิวซะแล้ว คุณ
ถ้ามาลง รออีกจักหาหาหาชั่วโมงเด้อ
ฮะ ห้าห้าชั่วโมงทำไมต้องห้าชั่วโมงเหรอ
โอ้ยกับปะต้องนี่เด็กให้ตั้งหลายอย่างโอ้ยต้องที่ตัดดัดอบซอยอีกนะ นี่ยังบ่รวมให้ไล่อีกเด้อถ้ามาลงรวมแล้วกับประมาณแปดชั่วโมงอะ
แปดชั่วโมง โอ้ย
เป็นจังไดล่ะบักธรรมรง กูฮู้แล้วมื้อใดป้าต้องมาเฮ็ดเสริมสวย กูว่ามีฮอดตีสองว่ะ
โอ้ ก็ไม่เป็นไรดอกยังไงผมตั้งใจมาทำแล้วล่ะผมก็อยากตัดดัดซอยเหมือนอย่างป้าต้องนี่แหละเนาะแต่ว่าขอเพิ่มนวดได้ไหมเรา ก็อยากจะให้นวดนะ
เฮ็ดมึงบ่ต้องนี่นะ มื้อนี้ ก็น่าสิแล้วอะถ้ามาลงแม่ไปก่อนสักไหมอื่นค่อยมาใหม่เด้อ
โอ้ย
เมื่อ
เออ แล้วพรุ่งนี้เปิดกี่โมงแล้ว
เดี๋ยวถามเป็นอย่างล่ะ เปิดจากโมงกับมาตอนนั้นล่ะ
ก็อยากจะเป็นแขกคนแรกเนาะ
โอ้ยไปเมื่อก่อน
เมื่อเมื่อ
กลับก่อนเดินกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เนาะ ครับ
โอ้ยร้อน ร้อนอ้าย
โอ้ยน้ำน้ำใส่ไฟไหม้หัวปลาตอง
จะเอาทรงอะไรดีวะวันนี้ เอ้า เออ ตังมีวันนี้คือเปลี่ยนช่างเหรอ
โอ้ยกับคุณนายตองเนี่ยแหม่เฮ็ดให้ไหลผมยันหอดตีสามพุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งปีใหม่พุ่นล่ะ รับแล้วนะ
เอองั้นคิวต่อไปเป็นธรรมลงเนาะเออ
บ่ได้ อย่ามาหาแซงคิวแหม เจ้าต้องต่อข่อย
สองวัน กูยังไม่ตัดเลย
ไม่ไม่ ไม่ ตื่นทำไมเดี๋ยวเอี่ยสิไปหาเขาหาน้ำให้ไอเตี้ยพุ่นนะ ไม่เปลี่ยนต่อ
มันแล้วเหรอ
อยากบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะ
ฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้ยงั้น ไม่ตัดหรอกเด้อไปตัดกับหลวงพ่อดีกว่าหลวงพ่อตัดไม่เสียจักบาทดอก
เฮ้ยอย่าเฝ้าไปถ้ามาลง
เอ้า
โมแมน คือว่าตอนเนี้ยปีใหม่เพิ่งจัดโปรโมชั่นร้านเปิดใหม่ให้สำหรับคุณได้ตองอ่ะลดราคาพิเศษให้เหลือเก้าสิบบาทพ่อ
ว้าว เก้าสิบบาท
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณนายตอง
อีกบาทนึงให้ติป
อุ้ยขอบคุณค่ะ คุณนายตองใจดีหลาย
คุณนายต้องเนาะว่าไหมคุณนายต้องมีตังค์นะแต่แกเป็นคนขี่ไม่ขาด
ยังขี่บ่ขาด
เออขี่ขี่เหนียวไง
ๆนี่มา
เอ้าคิ้วข่อยตัวล่ะ
โอ้ยสั่นอ่ะจิมาล่อก่อนพอถ้ามาลงน่ะมันล่อมาสองมือแล้ว เนาะ
สวรรค์เป็นใจ
ก็ได้ เพื่อนน้องไม่ นักร้องมันนอกคนนี้ รอได้เสมอ
จ้าขอบคุณจ้ะ ว้าวก่อนทำมาลง
เอาแบบนี่เลยเด้อณเดชน์ณเดชน์ภูกิมิยะ
โอ้ย
เอาเลย
โอ้ยแล้วแล้วทำมาลงรอหลายมาทีนี้เอ้า สี่กันบ่
ฮะ
ถามว่าสี่กันบ่
ไปเลยรอได้หรอ
โอ้ยบ่แม่นทำมาลงหนวดเข้าเนี่ยสิกันน้ำบ่
หาขัวมึงเอ้ยกูนึกว่าสีแนวอื่น
เชิญพ่อแม่พี่น้อง ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชมการแข่งขันชกมวยคาดเชือก ทั้งหญิงทั้งชายเด็กและคนชรา เงินรางวัลในครั้งนี้เป็นเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท ใครสนใจเข้าแข่งขันในครั้งนี้ เชิญสมัครได้ที่ศาลาวัดบ้านเรา ด่วนนักชกขาอ่อน
อ้าย ได้ยินบ่ เพิ่นประกาศชกมวย อ้าย อยากเฮ็ดอยากอยากชก ได้บ่ได้บ่ เงินรางวัลตั้งว่าแสนหนึ่งพุ่นได้อ้ายคือบ่
คืออยู่บ่
คือคืออ้าย ก็อยากชก
ซกกับซกติล่ะ
อ้าย อีหลีบ่
เดี๋ยวเป็นพี่เลี้ยงให้
อ้ายอีหลีบ่ เดี๋ยวมื้อแลง น้องสิให้อ้ายดอกหนึ่ง
ดอกหนึง
เอาดอกนี้ไปก่อนเนาะอ้ายเนาะ
เอา
อะมื้อแลงจึงเอาดอกใหม่
เนี่ยดอกหนึง
จ้าดอกนี้ละอ้ายอุ้ยมื้อแลงจึงเอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางนี้และอยู่ทางบ้าน สำหรับมื้อนี้เขาสิมีการตีมวยคาดเชือก ระหว่างฝ่ายแดง
น้ำเงิน
เออ น้ำเงิน
เออ
น้องปีใหม่สิทธิ์ โค
โคสะ
โคสะ ฝ่ายแดงน้องเอ่ออีเอียงนะ
โอ้ยก็บ่ถามซื้อ
อย่างวะนักมวยอย่างไรพวกถามซื้อกัน
สิบุกแหลก
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตกลงกันให้เรียบร้อยไป
เช็ดบุกแหลก
โอ้ บุกแล้ว สำหรับ น้องปีใหม่สั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ เอ่อสั่งได้ห้าร้อยขีด ฝ่ายแดงก็สั่งได้ห้าร้อยขีดทอกัน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเชิญนักมวยเข้ามุม ไหว้ครูต่อไป อ่ะมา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 ฟังกติกาก่อนมา
อ่ะ เอาฟังกติกา
เอ้า มัวแต่แต่งอยู่มาฟังกติกาก่อน
ไหนเลย
โอ้นักมวยนี่ครับ อ่ากติกาก็ โอ้หันหาหากันได้ไหมล่ะ
อืม
เออ
จับมือกัน
จับมือกันจับมือกัน อืม อ่าฟังให้ดีเด้อกติกาก็ห้ามกัดหู ห้ามต่อยนม ห้ามเตะต่ำ ห้ามเตะต่ำ อ่าไปปิดตาของมุมได้แล้ว
ความสุขเลย
พร้อมซก
อืม เนี่ยเมื่อกี้
โอ้ยกินแห้งเนาะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะไปตีละครั้งนะ
ปิดตาแล้วยังปิดแล้วครับ
แล้วแล้ว
เอาปิดตาแล้ว เอามา
ปิดแล้วได้กรรมการ
ปิดแล้วเร็วเลยบ่เห็นนี่
ห่วย บ่คือบ่แม่นปิดจังซานปิดคือจังเขาเนี่ย โอ้ไปปิดจังซานเบิ่งเขาได้ไหมน่ะไฟแดงมันปิดจังซานน่ะ
ก็ว่าปิดตาปิดตาเนาะ
โอ้
เอ้ยว่าก็ปิดทั้งสี่แล้วก็เหมือนกัน
จัก จัก จักปิดเฮ็ดหยังกันบุญแนวนั่นน่ะ เอา พร้อม พร้อม ซก
เอ้ยเอ้
ซ้าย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 
ย เอ้
ซ้ายซ้ายซ้าย
ย เอ้ย
ซ้าย
เป็นพวกนั้นพวกเจ้าเหรอ พากันต่อยยังไงพากันไปต่อยต่อยกรรมการจนโอ้ยโมฆะคอยยกเลิกเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจบ
ปิดตาไปที่ไปมองเห็น
ว้าย เงินไม่ต้องเอา
โมฆะจังไดวะ โอ้ยเมื่อยก็เมื่อย โอ้ย กูละเซ็งต่อยไปมันบ่ได้เงินจักบาทเห็นบ่นี่ โมฆะคือหยัง
Okay. Yeah.